สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ คนคอหวย งวดที่แล้วนี่ข่าวสามตัวตรงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับแอดคนคอหวย ชุดสามตัวบนคนคอหวยงวดประจำวันที่สิบหกเดือน เจ็ดปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเน้นเพิ่นสิตีกรอบสี่เหลี่ยมมาให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่มุมซ้ายมือเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ให้ตัวเน้นเพิ่นให้มาสาม ไปห้าสามหก แล้วก็ห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดแปดแล้วก็แปดเจ็ดแปดนะคะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะหลังจากของเพิ่น หลุดมาหลายงวดแต่ว่าก็สองตัวนี่ก็เขาดูเขาบ่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่บ่พลาดบ่ทำให้ผิดหวังค่ะเขาสามตัวแบบตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลังจากที่เพิ่นก็ เขาดูเขาบ่อยมากปีที่แล้วเนี่ยเขาเกือบ สามตัวนี่เอ่องวดวินงวดบาได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเลขสองตัวนี่ก็เขาดูค่ะ เขาสิแยกมาให้สองตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะอันนี้เป็นอ่าสองตัวบน บนคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดคนคอหวยนำเด้อค่ะเด้อ วันนี้มาให้เบิ่งคลิปนี้มาให้เบิ่งสองแอดเด้อค่ะแอด คนคอหวย คนคอหวยนี่สิ เสียมาให้เบิ่งชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัว สองตัวบนนี่สิตัวเน้นเพิ่นสิสามหกห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสองเนาะค่ะ อันตัวบนเน้นก็สิหกสองหกแปดห้าสองห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดหกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดคนคอหวยนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้า คลิปนี้ไม่เบิ่งสองแอดเนาะค่ะแอดคนคอหวยกับแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ แพนแพนพารวยงวดที่แล้วก็เขาชุดสามตัวนะเขาสองตัวละ เขาชุดอ่าเขาสองตัวบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวรุดเนาะจ้ะ เขาหนึ่งเจ็ด วันนี้ก็เอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันก่อน หมู่ก่อนพวกค่ะพี่น้องค่ะ รอชมชุดตัดชุดเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเลข ตารางเพิ่นสี่ตัววันนี้ให้ห้าศูนย์ห้าสอง ห้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดสองเจ็ดนี่ก็ชนกับคนคอหวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าสองศูนย์ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย เมื่อยหายใจบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยในการพากเสียงนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า รวยรวยรวยนะคะ